ครับ สวัสดีครับ นี่คือชุด FET ของรถโฟล์คลิฟต์ ACROBA นะครับ เป็นของที่ติดมากับรถนะครับ จะใช้เบอร์ FS 50 UM นะครับ นี่ครับ FS 50 UN อันนี้ของติดรถนะครับ แรงดันขาเดนก็ 150 โวลต์นะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าเราซื้อมาจากจีนเนี่ยเป็นชุด FET เลยเนี่ยเขาจะเป็น FS 50 UM-2 นะครับ จะเป็น 100 โวลต์ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่นานนะครับ แนะนำว่าควรจะเป็นเบอร์นี้นะครับ เบอร์ติดรถ หรือบางทีก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งนะครับ จะเป็น FF 70นะครับ UM เหมือนกัน ถ้าเป็น 70 เนี่ยก็จะ ประมาณ 100 โวลต์เหมือนกันนะครับ ขาดีก็จะเท่ากับ SS 50-2นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ใช้ของ เบอร์เดิมนะครับ คือ-3นะครับ FS 50 UM-3 เนี่ยจะใช้ได้นานนะครับ ก็ต้อง ดูดีๆ หรือเวลาเราส่องดูนะครับ ไม่ได้แกะเป็นชุด FET อย่างนี้เป็น เราสังเกตจากไดโอดก็ได้นะครับ ไดโอดเนี่ยถ้าเป็น 50 UM-3 เนี่ยจะมีซีเนอร์ 3 ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแรงดัน100เนี่ย จะมีไดโอด 2 ตัวนะครับ ตรงเนี้ยสังเกตตรงนี้ก็ได้ว่า 100 โวลต์หรือ550 โวลต์นะครับ สำหรับชุด FET ACROBA นะครับ โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ